สวัสดีครับผมชื่อช่องน้องเบสนะครับนี่ยาก็มาอยู่นะครับ วันนี้ก็มานี่ครับมาสำรวจบ้าน และอยู่บ้านผมก็อยู่บ้านอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็พ่อผมก็ไปอยู่แล้วครับ วันนี้ก็สำรวจบ้านนะครับ วันนี้ก็ มีเขาแล้วไม่ติดขอโทษครับผมลืมจับ แล้วก็อันนี้นะครับ ผมไปไอ้นี่มานะครับ ไปเนี่ย อะไรนะ อะไรนะ เกม Chicken Gun เนี่ยแล้วผมไม่ตั้งชื่อลืมชื่อเกมนี้ครับ เกมยิงไก่ นะครับ ใครจ้องเล่นเกมก็ นี่เลยนะ ตอนนี้ผมเพิ่งซัดแบตไปแล้วก็ กิน Slurpee มะม่วงนะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับมีแค่ห้องลึกๆห้องผม แล้วก็พัดลมใกล้จะพังแล้ว ก็ทีวีข้างหน้าผมก็อันนี้นะครับ ดูไม่ได้นะคะว่าไอ้สปริงมันร้อนนะผมจับแล้ว แล้วก็มันร้อนนะครับ ก็ ก่อนที่จะจบคลิปก็ขอให้ทุกคนกดติดตามช่องผมนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ เพราะว่า อันนี้นะครับ มันก็จะมีรหัสแจกอีกครั้งหนึงนะครับ จะเป็นรหัส ที่เพิ่งสร้างมาแล้วก็แล้ววันนี้ก็มาแจกรหัสก่อนนะครับ แล้ววันนี้เนี่ย คือผมจะมาแจกรหัสนะครับ